อย่าฉีดน้ำหอมมาทำเลสิกทีเดียวนะคะ เดี๋ยวค่าจะไม่แม่นนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องทราบว่า อะไรที่ไม่ควรทำในวันที่จะมาทำเลสิก อะไรที่เราจะต้องควรเตรียมก่อนในวันที่จะมาทำเลสิก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่ามงจึงลงในคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปอันดับสี่ที่เป็นอันที่เป็นที่นิยมของดอกเตอร์ตุลยา Community เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หก ข้อของการเตรียมตัวก่อนมาทำเลสิกนะคะ วันนี้เราจะกลับมาชมเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า หก ข้อของการเตรียมตัวก่อนการทำเลสิกนั้นต้องมีอะไรที่สำคัญบ้างนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ วันนี้จะมาบอกนะคะ หก ข้อของสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวในวันที่จะมารักษาสายตา ไม่ว่าจะเป็นวิธี พี อาร์ เค เลสิก เอส บี เค Femtosecond Laser หรือ Relax Smile ว่า หก ข้อนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ ต้องมีคนมาด้วย ต้องมีเพื่อนมาด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย จะมีอาการน้ำตาไหลไม่สบายตา ก็ควรจะต้องมีคนที่พาเรากลับนะคะ ข้อที่สอง การใส่เสื้อ แนะนำให้ใส่เสื้อที่ติดกระดุมข้างหน้า หรืออาจจะเป็นเสื้อที่มีคอค่อนข้างกว้าง เพื่อที่ทำให้เมื่อหลังจากทำผ่าตัดเสร็จแล้ว จะได้ถอดออกได้ง่ายโดยไม่รบกวนผ่านรอบตา แล้วก็เกิดอันตรายเกิดแฟลปย่นนะคะ ข้อที่สาม อันนี้สำคัญมากๆ มาร์กดอกจันไว้เยอะๆเลย งดน้ำหอมสเปรย์ งดแอลกอฮอล์เด็ดขาด การฉีดน้ำหอม การที่มีแอลกอฮอล์เยอะๆ แล้วเข้าไปในห้องเลเซอร์นั้น จะทำให้ความแม่นยำลดลงนะคะ ข้อที่สี่ อันนี้อยากให้สระผมแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายมาก่อน เพราะว่าหลังจากทำแล้วเนี่ย กว่าจะได้สระผมอีกที ก็ต้องไปสระที่ร้าน หรือทำเองเนี่ยต้องหลังเจ็ดวัน ข้อที่ห้า สำคัญมากเช่นกัน ถ้ามีอาการผิดปกติที่ตา เช่นมีตาแดง มีขี้ตา เป็นหวัด ไอ ไข้สูง กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนทำ เพราะว่าอาจจะได้เลื่อนการผ่าตัดไปก่อนนะคะ สำหรับข้อที่หก ข้อสุดท้าย งดแต่งหน้ามาทำผ่าตัดนะคะ หก ข้อสำคัญที่จะต้องทำในวันที่มาทำเลสิก เพื่อประโยชน์สูงสุดของการรักษาที่มีประสิทธิภาพนะคะ แม้ หก ข้อจะดูน้อยนะคะ แต่เรื่องราวสำคัญมากๆเลยว่าเวลาเราจะทำเลสิกนั้น เราต้องเตรียมตัวอย่างไร ห้ามทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องดู ก่อนที่เราจะไปรักษาสายตา จึงมีความสำคัญขึ้นอันดับสี่ของดอกเตอร์ตุลยา Community คลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่ามงจะลงที่ใครอันดับที่ ห้า ค่ะ วันนี้หมอขอลาไปก่อน Merry Christmas and Happy New Year มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ